มาต่อกันนะครับ ก็ให้ความรู้แล้วกันว่าไม่ได้มาซ้ำเติมแต่มาให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับ ว่าการลักทรัพย์นายจ้างเนี่ยเราจะโดนข้อหาอะไรบ้างเข้ามาตรา 335 นะครับ ก็จะโดน ข้อหาก็คือ 1ก็ติดคุกระหว่าง 1 ปีถึง 5 ปี แล้วก็จะโดนมีโทษปรับด้วยระหว่าง 20,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ ก็ไม่เลือกทั้งจำทั้งปรับอะครับถ้าก็จะสวัสดีครับ FC ครับทั้งหมดทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ FC จากบ่าวสำน้อยนะครับ วันนี้จะมีเรื่องเล่าข่าวก็เป็นข่าวตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะที่ สาวแม่บ้านนะครับ ไปลักทรัพย์นายจ้างก็คือคุณนาตาลีเดวิสนะครับ ก็โทษเป็นไงบ้างก็ตอนนี้ก็จับได้แล้วจากน่าจะเป็นสน.คลองตันนะครับ จับได้ลงโทษ แล้วก็จากการตามข่าวดูเบื้องต้นก็คือว่า มาทำงานกับคุณนาตาลีเนี่ยมาช่วยทำงานบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกในบ้านเนี่ยประมาณ 1 ปีละ แล้วก็แอบลักทรัพย์ก็คือเป็นเงินดอลลาร์ล่ะรับทรัพย์แล้วก็ เอาเงินเนี่ยไปให้คนช่วยแลกแล้วก็ส่งกลับไปบ้านไปสร้างบ้านสร้างเฮือนที่สปป.ลาวเนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปเลี้ยงผู้ชาย มาแต่งตัวทำหน้าทำผมอะไรเงี้ยทำเสริมสวยนะครับ ก็ตอนนี้จับได้แล้ว ก็ จากข่าวก็วิเคราะห์เราคงไม่ได้คืนนะครับ ถ้าเข้ามายังไงก็ว่าทีนึงก็แสดงความเสียใจกับคุณนาตาลีด้วย ก็คือถ้าจะเลือกคนมาทำงานเนาะ ก็คือต้องดูต้องระวังมากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะแบบหาจากบริษัทจัดหางานอ่ะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเรื่องก็อีกที่นึงก็ จะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วกันว่า ไม่ว่าใครก็ช่างน่ะคือทำงานแล้วก็ไปลักทรัพย์นายจ้างเนี่ยลักทรัพย์นายจ้างกับยักยอกทรัพย์นายจ้างเนี่ยมันก็เป็นกระบวนกฎหมายอาญาเนาะถ้าเจ้าของ เจ้าก็ติดคุกระหว่าง 1 ปีถึง 5 ปี แล้วก็จะโดนมีโทษปรับด้วยระหว่าง 20,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ ก็ไม่เลือกทั้งจำทั้งปรับอะครับถ้าก็จะโดนขั้นต่ำแล้วก็ รู้สึกว่าได้ข่าวมาว่าก็คือ ทำหลายรอบก็คงต่างกรรมต่างวาระก็คงจัดเต็มแหละ ก็ส่วน ต้องมีทนายไหมก็ประเทศไทยดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีทนายช่วยก็คือทนายอาสานะครับคอยช่วยเหลือ ผู้ต้องหา เรื่องดูเรื่องข้อกฎหมายนะครับ ส่วน พอติดคุกเสร็จเนี่ยจะยังไงต่อ ก็ คงห้ามเข้าประเทศนะครับเข้าห้ามประเทศ เพราะว่า ก็จะเดินทางมาทำงานได้ต่อไปก็คงต้องเปลี่ยนชื่อแล้วก็เข้ามาตาม คือไม่ถูกกฎหมายแล้ว ส่วน ถ้าจับไม่ได้เนี่ยก็คือต้องถ้าออกหมายจับเนี่ยก็คือต้องหนีประมาณ10 ปีอ่ะ พอหนีไป10 ปีก็พอมันออกจากสารระบบไปถึงจะกลับมาทำงานได้นะครับก็คือแต่ส่วนมากตม.เขาจะออกให้หรือเปล่านี่ก็ ต้องดูอีกทีนึง ก็คราวนี้ก็จะมี FC มาถามว่าเฮ้ยทำไม นอกจากมาเป็นสาวใช้แล้วมาใช้แรงงานแล้วเนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างมาทำอะไรที่ประเทศไทยได้บ้างนอกจาก ใช้แรงงานแล้วเนี่ย ก็ประเทศไทยเนี่ย ได้ทำ MOU นะครับคือเราทำ MOU เนี่ย สำหรับแรงงานต่างด้าว MOU กับประเทศลาวประเทศกัมพูชาพม่าเนี่ย ว่า มี2อาชีพที่ให้3ประเทศเนี่ยทำได้เป็นกรณีพิเศษคือเป็นแม่บ้านอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นใช้แรงงานอย่างหนึ่งที่จะทำได้นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่า มีอะไรบ้างก็ งานที่ ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด งานที่ให้คนต่างด้าวทำได้แต่ต้องมีข้อตกลงกับประเทศไทยนะครับ งานที่ทำให้คนต่างด้าวทำได้โดยมีเงื่อนไขแล้วก็งานที่เฉพาะเจาะจงต้องมีนายจ้างแล้วก็ต้องทำ MOU กับประเทศไทยนะครับแบ่งเป็น4หัวข้อ ก็ บัญชีที่1ก็จะมีที่ห้ามคนต่างชาติทำเด็ดขาด ก็คืองานแกะสลักไม้ทำเครื่องเงิน งานขายของทอดตลาดงานเจียระไนเพชรพลอยงานตัดผมเสริมสวย งานทอผ้าด้วยมือ งานทำเครื่องดนตรี งานทำกระดาษงานทำเครื่องถมงานทำเครื่องทอง งานทำเครื่องลงหินงานทำตุ๊กตาไทยงานทำบาตร งานผ้าไหมงานทำพระพุทธรูป งานทำกระดาษ งานนายหน้าตัวแทนงานนวดแผนไทย งานมวนบุหรี่งานมัคคุเทศก์ฝีมือที่ให้ชาวต่างชาติทำได้เฉพาะที่มีนายจ้างแล้วก็ทำ MOU ไทยก็ส่วนมากก็ต้องมาทำ พวกใช้แรงงานนะครับพวกงานก่อสร้างงาน แบกหามงานใช้แรงงานเนี่ย แล้วก็จะมีงานคือพวกขายของเนี่ย งานขายของหน้าร้านอะไรเงี้ยแต่ต้องมีเจ้านายนะครับ เป็นคนรับรองแล้วก็ทำ MOU ก็ มีทั้งหมด3ประเทศ นะครับแล้วก็มีแม่บ้านด้วยส่วนหนึ่งคราวนี้ถ้าโทษระหว่างว่าถ้าเราไปทำรายการ บัญชีที่1 2 3เนี่ย โดยที่ผิดข้อกำหนดเนี่ยจะโดนอะไรบ้างนะครับก็ ชาวต่างชาติที่มาทำงานผิดกฎหมาย แล้วก็จะมีโทษระหว่างมีโทษปรับนะครับระหว่าง 5,000 ถึง 50,000 บาท แล้วก็จับตัวส่งกลับประเทศส่วนนายจ้างก็จะมีโทษ โดนปรับก็คือ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท ต่อ การจ้างแรงงาน1คนนะครับถ้าเราไม่ขออนุญาตหรือว่าไปใช้งานของผิดประเภทนะครับแต่ถ้านายจ้างทำซ้ำซ้อนอีกทำผิดซ้ำซ้อนเนี่ยก็จะโดนปรับจาก 10,000 บาทถึง 100,000 บาทเป็น 50,000 บาทถึง 200,000 บาทแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยว่าไม่เกิน1ปีแล้วก็ต้องพักใบอนุญาตคือห้ามนำแรงงานเข้ามาเนี่ย เป็นระยะเวลา3ปีนะครับ ก็ อันนี้คือข้อกฎหมายแล้วก็ ทั้งหมดก็คือ ข้อกฎหมายแล้วก็วิชาชีพที่เราจะเอามาทำงานกันอยู่ข้างในนะครับ ก็ บ่าวสำน้อยก็ วันนี้ก็ จะมาให้ความรู้ ว่าทำให้มันถูกแล้วก็จะให้ข้อคิดว่าการที่เรามาทำงาน เราเข้ามาทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะครับกับ นายจ้าง ไม่มาลักเล็กขโมยน้อยนะครับคือ คนไทยเนี่ยถามว่าส่วนมากก็เป็นคนใจดีแหละคนใจดี เราก็ไม่เอาเปรียบมันอาจจะมีแหละที่ว่าเอ้ย เข้ามาทำงานแล้วโดนเอาเปรียบเอาละเอาเปรียบเพราะว่าตอนที่ไปทำงานก่อสร้างอยู่ก็มี เอาละเอาเปรียบค่าแรงแต่ส่วนมากก็จะเป็นคนใจดีส่วนมากนะครับเพราะว่า คนไทยเป็นคนใจดีแล้วก็ชอบให้โอกาสคนเนาะ คือให้รักษา ความดีไว้เพื่อนรอบข้างที่เรามาทำงานด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่มีข่าวมาเนี่ย ก็โหต้องถามว่าบางทีนายจ้างบางคนก็แอบไปติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม 4-5 ตัวในบ้านอย่างเงี้ยก็ต้องมาคอยตรวจสอบทรัพย์สินตัวเองคอยระหวาดระแวงทั้ง นายจ้างทั้งลูกจ้างอย่างเงี้ยมันจะเสียความรู้สึกเขาเฉยๆนะครับก็คือเงินทองไม่ใช่ใครเอาใครหรอกถามว่าแต่เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์แหละไม่ว่าอาชีพไหนก็ช่างไม่แต่คนไทยเองหรือว่าคนต่างชาติเองที่มาทำงานนะครับก็ขอฝากด้วย ก็วันนี้ก็ มีแค่นี้แหละมาเล่าแล้วก็ EP ต่อไปเนี่ยสำหรับ ใครถ้าจะมาทำงาน คือ บ้านทางเนี่ยอีสานใต้เนี่ยมันจะติดกับ ประเทศลาวเนี่ยทั้งหมด3แขวงสำหรับคนที่จะมาทำงานก็คือจะมี แขวง สะหวันนะเขตนะครับแล้วก็ สาละวันแล้วก็แขวงจำปาสักคนที่จะเดินทางเนี่ยก็จะมาต่อรถบางทีก็จะมีไอ้จากจำปาสักเนี่ยก็คือจะมีรถบขส.วิ่งจากจำปาสักเข้ากรุงเทพไปเลยก็มีหรือว่าถ้าจะมาต่อ ที่อุบลเนี่ยมันก็จะมีบขส.ขึ้นรถบขส.
สายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่าถ้าจะเดินทางมาทำงานโดยที่ถูกกฎหมายเนี่ยเราจะเดินทางยังไงแล้วก็ค่ารถเท่าไหร่เดินทางไปยังไงก็อาจจะนั่งรถทัวร์ มีสายอะไรบ้างมันจะมีประเทศไทยเนี่ยจะเข้าได้2สายก็คือมีสาย26เนาะกับ226กับสาย24อันนี้มันก็ต่างกันเผื่อใครจะไปก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะครับว่า จะพาไปดู สายรถเมล์ว่าจะเดินทางยังไงก็ขอฝากติดตามช่องด้วยนะครับเพิ่งทำใหม่ก็ทำไม่มีอะไรก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแต่พยายามทำสักอาทิตย์ละคลิปนะครับก็วันนี้ก็ขอ สวัสดีครับก็ขอติดตามช่องนะครับสวัสดีครับ